นะครับ วันนี้มาสอนผูกใบเตยนะครับ ว่าผูกไม่ให้มันหลุดผูกยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วมันหลุดเนี่ยมันมันทำให้เละนะครับ ในหม้อก๋วยเตี๋ยว อ่าเริ่มนะครับ เนี่ยพับอย่างนี้นะครับพับให้เข้ามุมพับให้มันมีช่องว่างตรงกลางไว้เนี่ยมีช่องว่างตรงกลางไว้ ครับ นะครับพับอย่างนี้ให้มีช่องว่างตรงกลางไว้ โอเค แล้วก็ได้ใบเตยยาวๆหน่อยนะครับ เอามาผูกผูกอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้มันจะทำให้แน่น ผูกแบบนี้ นะครับ อ่าผูกผูกแบบนี้ นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผูก โอเค หลังจากนั้นก็จะสอดสอดเนื้อใบเตยเข้าไปนะครับ สอดปลายใบมัน สอดปลายเข้าไป อ่า สอดปลายอย่างนี้นะครับ อ่า ทำสักสองสามทบ มันจะได้จะได้แน่นนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เข้าไปอยู่ในหม้อก็ไม่หลุดแล้ว ครับสองสามทบ อีกทบหนึ่งถ้ายังยาวอยู่ก็ได้ โอเคครับซ่อนไว้อย่างนี้ โอเคเสร็จเสร็จพิธีครับ